จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อช่างตีดาบวรรณะต่ำลุกขึ้นสู้เพื่อล้มล้างระบบวรรณะที่แสนโหดร้ายณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่ เหมือนถูกหยุดไว้ตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีก่อน เพราะพวกเขายังคงใช้ชีวิตตามระบบวรรณะ ในขณะที่คนวรรณะสูงมีชีวิตสุขสบาย คนวรรณะต่ำกลับต้องอยู่อย่างยากลำบาก และยิ่งเมื่อต้องเผชิญกับภัยแล้งเป็นเวลานาน ชาวบ้านหลายคนก็แทบจะอดตาย นอกจากการอ้อนวอนขอให้พระเจ้าช่วย อีกหนึ่งสิ่งที่ชาวบ้านที่นี่ทำคือการรวบรวมเงินทั้งหมดที่มี เพื่อนำไปเดิมพันกับความหวังสุดท้าย ซึ่งความหวังนั้นก็คือนักโทษคนหนึ่ง โดยหลังจากที่รวบรวมเงินได้ครบแล้ว ตัวแทนชาวบ้านสองคนก็ไปดักรอที่ริมถนน พอเห็นรถคันหนึ่งผ่านมา ชาวบ้านคนหนึ่งก็วิ่งตัดหน้าให้รถชน เมื่อเจ้าของรถลงมาถามว่าทำแบบนี้ทำไม ชาวบ้านอีกคนก็ได้เล่าให้ฟัง ว่าพวกเขาต้องการให้นักโทษคนหนึ่งได้รับการปล่อยตัวเป็นการชั่วคราว ซึ่งการขออนุญาตก็จำเป็นต้องใช้ทนายเก่งๆ ชาวบ้านเลยรวบรวมเงินสำหรับค่าทนาย แต่วรรณะที่ต่ำต้อย มันก็ทำให้พวกเขาถูกกีดกันการเข้าพบ พวกเขาเลยต้องใช้วิธีเสี่ยงๆแบบนี้ ซึ่งเมื่อทนายเห็นถึงความทุ่มเท เขาก็ตอบตกลงว่าจะช่วย แต่เขาก็อดสงสัยไม่ได้ ว่านักโทษคนที่จะให้ช่วยเป็นใคร ทำไมชาวบ้านถึงยอมทำขนาดนี้ เพื่อแค่ให้ออกจากคุกไม่กี่วัน ไม่นานหลังจากนั้น นักโทษก็ได้รับการปล่อยตัว โดยมีตำรวจติดตามหนึ่งนาย แม้เขาถูกใส่กุญแจมือ แต่ท่าทางที่ดูน่ากลัวราวกับสัตว์ร้าย มันก็ทำให้ไม่มีผู้โดยสารคนไหนกล้าขึ้นรถ นักโทษเลยต้องขึ้นไปนั่งบนหลังคา เพื่อความสบายใจของผู้โดยสาร ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเป็นชะตาฟ้าลิขิต เพราะไม่นานหลังจากนั้น กลุ่มนักฆ่าก็บุกขึ้นมาบนรถ โดยมีเป้าหมายคือการปิดชีพนักโทษ ซึ่งการที่เขาขึ้นไปนั่งบนหลังคา มันก็ทำให้สามารถหลบหนีไปได้ โดยหลังจากนั้นตำรวจติดตามก็ถามด้วยความสงสัย ว่าคุณเป็นใคร ทำไมถึงถูกหมายหัวเอาชีวิต นักโทษแนะนำตัวว่าชื่อคาเทรา และจากนั้นเขาก็เล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง ว่าตัวเขาเป็นช่างตีดาบในหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งเขาก็มีความเชี่ยวชาญในการตีดาบ ถึงขั้นที่จำและแยกดาบที่ตีได้ทุกเล่ม คาเทราเป็นคนที่รักในความถูกต้อง อีกทั้งยังเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เช่นการที่เขาช่วยขอร้องพี่เขย ให้รับชาวบ้านคนหนึ่งเข้าเป็นนักแสดงละครเวที ในทั้งที่ชาวบ้านคนนั้นเป็นใบ้พูดไม่ได้ หลังฤดูการเก็บเกี่ยวในทุกปี ชาวบ้านต้องแบ่งผลผลิตให้เจ้าของที่ดิน นี่ไม่ใช่การทำตามกฎหมายหรือข้อตกลงทางธุรกิจ แต่มันเป็นกฎตามระบบวรรณะ กฎเกณฑ์ที่ไม่เป็นธรรมนี้กำหนดให้ชาวนาวรรณะต่ำต้องแบ่งผลผลิตที่ลำบากเพาะปลูกมาทั้งปี ให้กับคนวรรณะสูงเป็นจำนวนมากถึง10 กระสอบต่อ1ไร่ ซึ่งมันก็เป็นสัดส่วนที่เยอะมากๆ จนชาวนาแทบไม่เหลือกำไร หรือบางคนก็ขาดทุนจนเป็นหนี้เป็นสิน ยิ่งในปีที่ฝนแล้ง ผลผลิตก็ยิ่งได้น้อยจนมีไม่พอแบ่ง ซึ่งก็มีชาวนาคนหนึ่งเข้าไปขอร้องคนวรรณะสูงที่ชื่อว่าเทวะ ให้ลดจำนวนลงเหลือ8กระสอบต่อไร่ แต่ทางด้านเทวะไม่เห็นอกเห็นใจ แถมเขายังลงโทษชาวนาที่กล้าดีมาต่อรอง ด้วยการเพิ่มเป็น12กระสอบ ซึ่งชาวบ้านก็ต้องทำตามโดยไม่มีใครโต้แย้งอะไร เพราะคนที่ลุกขึ้นต่อต้าน มักมีจุดจบที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ นอกจากชีวิตความเป็นอยู่แล้ววรรณะก็ยังกำหนดกฎเกณฑ์การเลือกชีวิตคู่ ให้ต้องเลือกคนที่มีวรรณะเท่าๆกัน ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคความรักของคาเทรา โดยในตอนที่เขายังเป็นหนุ่ม หลังเขาช่วยชีวิตเด็กสาวคนหนึ่งจากอุบัติเหตุ เด็กสาวคนนั้นก็ตกหลุมรักคาเทลา ชื่อของเธอคือประภา แม้เธอเป็นบุตรสาวในตระกูลวรรณะสูง แต่การศึกษาและจิตใจที่ดีงามทำให้เธอไม่เห็นด้วยกับระบบวรรณะ ซึ่งเธอก็ตามจีบคาเทรา โดยไม่สนว่าเขามีวรรณะต่ำกว่า แต่ทางด้านคาเทรากลับไม่รับรักเธอ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ชอบผู้หญิงที่เข้าหาก่อน แต่เป็นเพราะเขารู้ว่ามันเป็นความรักต้องห้าม ซึ่งนอกจากประภาแล้ว ก็ไม่มีคนวรรณะสูงคนไหนเลย ที่อยากคบค้าสมาคมกับคนวรรณะต่ำ โดยเฉพาะพ่อและพี่ชายของประภา ที่เพียงแค่เงาของคนวรรณะต่ำโดนตัว พวกเขาก็ถึงกับต้องอาบน้ำล้างออกในวันหนึ่ง ประภากลับบ้านมาฟ้องพ่อ ว่ามีพวกคนชั่วโกงชาวนา ด้วยการเอาปุ๋ยที่รัฐบาลแจกฟรีมาขาย แต่ท่าทีที่ดูไม่เป็นเดือดเป็นร้อนของพ่อ มันก็ทำให้เธอได้รู้ ว่าพ่อมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องชั่วๆพวกนี้ แต่ไม่ว่าเธอจะบ่นด่าหรือสอนสักแค่ไหน พ่อของเธอก็ยังไม่สำนึก เธอเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกคาเทรา ซึ่งเธอก็รู้ดี ว่าเขาเป็นคนที่รักในความถูกต้อง เป็นคนที่กล้าหาญไม่กลัวใคร และมีความแข็งแกร่งราวกับได้พรจากพระเจ้า แต่การถูกกดขี่เอาเปรียบนับครั้งไม่ถ้วน มันได้ทำให้คาเทรารู้สึกชินชา จนเขาคิดว่าการถูกโกง เป็นเรื่องธรรมดาของคนวรรณะต่ำ เขาเลยไม่คิดลุกขึ้นต่อสู้กับระบบ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้เขาทนรับได้ ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะร่างกายที่ทนทาน โดยในวันหนึ่งเมื่อประภาเห็นคาเทรามาขายดาบที่บ้าน เธอก็รีบเอาเครื่องดื่มมาต้อนรับ ซึ่งเด็กติดตามของคาเทรา ก็รับแก้วน้ำมาดื่มโดยที่ไม่รู้ ว่าคนวรรณะต่ำห้ามใช้ข้าวของร่วมกับคนวรรณะสูง ซึ่งเมื่อพ่อของประภาเข้ามาเห็น เขาก็สั่งลงโทษโดยไม่สนคำอธิบายของลูกสาว ทางด้านคาเทราเลยออกตัวรับโทษแทน โดยให้เหตุผลว่าเขาผิดที่ไม่ได้บอกสอนให้เด็กรู้ธรรมเนียมปฏิบัติ แต่แทนที่การลงโทษนี้จะทำให้พ่อของประภารู้สึกสะใจ มันกลับทำให้เขารู้สึกเสียหน้า เพราะคาเทราไม่ร้องเลยสักแอะ แถมเขายังเดินจากไปแบบชิวๆ พร้อมรอยยิ้มราวกับเป็นผู้ชนะ โดยหลังจากเหตุการณ์นั้น คาเทราก็ไม่มองหน้าและไม่พูดกับประภา เพื่อทำให้เธอยอมตัดใจจากความรักต่างวรรณะ แต่ไม่ว่าเขาจะทำยังไงเธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอตามง้อพร้อมทั้งให้คำสาบานว่าเธอจะไม่มีวันแต่งงานกับคนอื่น ทางด้านคาเทราเลยเปรียบให้เธอเข้าใจ ว่าวรรณะเป็นเหมือนกองไฟ ที่ขวางทางความรักระหว่างเรา คนที่ไม่เคยทำงานกับไฟอย่างประภาไม่มีทางเข้าใจความร้อนของไฟ ฝืนไปก็มีแต่จะทำให้มอดไหม้แต่หลังคาเทราพูดแบบนั้นเธอก็เข้าไปยืนกลางกองไฟเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอพร้อมมอดไหม้ซึ่งนั่นก็ทำให้คาเทราทั้งใจอ่อนและหนักใจในเวลาเดียวกันกระทั่งในวันหนึ่งความคิดต่อระบบวรรณะของคาเทราก็ได้เปลี่ยนไปเมื่อพี่สาวของเขาถูกลูกน้องของเทวะคุกคามทางเพศด้วยการบังคับให้เธอรีดน้ำนมต่อหน้าซึ่งคาเทราก็เป็นคนที่รักครอบครัวมากๆเมื่อเขารู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่สาวเขาก็บุกไปเอาเรื่องโดยไม่หวั่นกลัวอะไรซึ่งความแข็งแกร่งและพละกำลังมหาศาลก็ทำให้ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้แม้แต่คำขู่ของเทวะก็ไม่อาจหยุดความเดือดดาลของคาเทราซึ่งการที่คนวรรณะต่ำลงโทษด้วยตัวเองมันก็ถือเป็นการหยามเกียรติคนวรรณะสูงเทวะเลยสั่งสอนเอาคืนคาเทราด้วยการสั่งให้ไปชิงเลือดบูชายัญโดยในทุกปีแต่ละหมู่บ้านในเมืองนี้จะผลัดกันทำพิธีบูชายัญเพื่อขอให้หมู่บ้านมีความอุดมสมบูรณ์และความผาสุกแต่ตามประเพณีปฏิบัติระหว่างทำพิธีจะมีการเปิดโอกาสให้ผู้กล้าจากหมู่บ้านที่ไม่ได้ทำพิธีในปีนั้นมาแย่งชิงความอุดมสมบูรณ์ไปให้หมู่บ้านตัวเองแต่ก็แน่นอนว่าหมู่บ้านที่เป็นเจ้าภาพจัดงานพิธีไม่มีทางยอมให้ถูกแย่งชิงไปได้ง่ายๆการแย่งชิงจึงไม่ต่างจากการเอาชีวิตไปทิ้งนั่นเลยทำให้ทุกคนในครอบครัวต่างก็รู้สึกเศร้าเสียใจราวกับคาเทราตายไปแล้วแต่ทางด้านคาเทรากลับยังดูชิวๆแถมเขายังคิดว่านี่คือโอกาสที่ดีที่จะได้ต่อสู้เพื่อท้าทายระบบและได้แสดงให้คนวรรณะสูงเห็นว่าคนวรรณะต่ำไม่ใช่คนอ่อนแออย่างที่คิดในวันงานพิธีหลังขั้นตอนการบูชายัญคาเทราก็เข้าไปชิงเลือดตามประเพณีปฏิบัติโดยเริ่มจากการชโลมเลือดบูชายัญที่ฝ่ามือและจากนั้นก็จะต้องกลับหมู่บ้านตัวเองโดยที่เลือดบูชายัญยังไม่เลือนหายซึ่งคนของหมู่บ้านเจ้าภาพก็จะทำทุกอย่างเพื่อขัดขวางอาจใช้วิธีการเช็ดเลือดหรืออาจตัดมือให้ขาดแต่ก็แน่นอนว่าพวกเขาไม่ทำแค่นั้นเพราะการเข้ามาชิงเลือดบูชายัญถือเป็นการหยามการขัดขวางจึงมักเป็นการฆ่าให้ตายซึ่งคนของหมู่บ้านเจ้าภาพก็เตรียมไว้ทั้งกำลังคนและอาวุธนอกจากคาเทราจะต้องสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเขาก็ยังต้องคอยระวังไม่ให้เลือดเลือนหายซึ่งความแข็งแกร่งและความเก่งกาจก็ทำให้เขาสามารถลุยฝ่ามาได้เรื่อยๆคนวรรณะสูงของหมู่บ้านเจ้าภาพที่ชื่อว่ากาเล เลยต้องใช้งานกลุ่มนักฆ่าและนักมวยปล้ำแต่สุดท้ายคนพวกนั้นก็แพ้ให้กับคาเทราในเมื่อใช้ความแข็งแกร่งเข้าสู้ไม่ได้กาเลก็หันไปใช้กลอุบายด้วยการให้เหล่าแม่บ้านสาดพริกป่นใส่แล้วค่อยให้นักฆ่าสวมแว่นเข้าไปลงมือแต่พี่สาวของคาเทราก็เข้ามาช่วยสาดน้ำล้างพริกและหลังจากนั้นคาเทราก็เอาชนะอุปสรรคได้ทุกด่านจนสามารถนำเลือดบูชายัญกลับหมู่บ้านได้สำเร็จซึ่งการนำพาความอุดมสมบูรณ์มาให้หมู่บ้านที่แห้งแล้งและอดอยากมันก็ทำให้คาเทราได้รับการยกย่องสรรเสริญโดยหลังจากนั้นฝนก็ตกลงมามอบความชุ่มชื้นให้ผืนดิน ซึ่งทุ่งนาที่เขียวขจีก็ได้สร้างความหวังและความสุขให้ชาวบ้านแต่ความสุขของคนวรรณะต่ำมันกลับกลายเป็นความไม่สบายใจของคนวรรณะสูงเพราะการปกครองด้วยการกดขี่จะใช้ได้ผลดีก็ต่อเมื่อชนชั้นล่างอ่อนแอ ในวันหนึ่งรัฐบาลได้ออกพรบปฏิรูปที่ดินเพื่อแก้ปัญหาการกดขี่และการเอารัดเอาเปรียบทางชนชั้นวรรณะโดยทางการจะมอบกรรมสิทธิ์การถือครองที่ดินให้กับชาวบ้านที่หว่านไถทำนาแทนที่จะเป็นคนวรรณะสูงที่อ้างสิทธิความเป็นเจ้าของตามบรรพบุรุษซึ่งนั่นก็จะทำให้ชาวบ้านมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากจากการที่ไม่ต้องแบ่งผลผลิตให้ใครแต่พวกคนวรรณะสูงก็กลัวเสียผลประโยชน์พวกเขาเลยติดสินบนให้เจ้าหน้าที่รัฐไม่เป่าประกาศพรบปฏิรูปที่ดินให้ชาวบ้านรู้แต่แล้วในวันหนึ่งหลังประภารู้เรื่องนี้ผ่านทางหนังสือพิมพ์เธอก็พาคาเทราไปข่มขู่กดดันเจ้าหน้าที่รัฐจนเธอได้เอกสารของทางการมาเป่าประกาศให้ชาวบ้านทุกคนรู้แต่ในขณะเดียวกันพวกคนวรรณะสูงก็ได้รวมตัวเพื่อหาทางขัดขวางการใช้สิทธิ์ของชาวนาแต่ไม่นานหลังจากนั้นคาเทราก็ได้พาชาวบ้านมาแสดงจุดยืนว่าจะรักษาสิทธิ์ของตัวเองอีกทั้งเขายังบอกว่านี่ไม่ใช่การมาประกาศศึกของเขาเพราะเทวาได้ประกาศศึกไปแล้วแต่การแอบส่งคนไปช่วยอีกหมู่บ้านซึ่งสาเหตุที่คาเทรารู้ความจริงก็เป็นเพราะเขาจำดาบของนักฆ่ากลุ่มหนึ่งได้ว่ามันเป็นดาบที่เขาเคยขายให้คนของเทวะสรุปก็คือคาเทรามาเพื่อบอกว่าเขาไม่กลัวและจะไม่ยอมถูกกดขี่อีกต่อไปซึ่งเมื่อไฟแห่งการต่อสู้มันเริ่มลุกโชนเทวะก็จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยวิธีที่แสนโหดร้ายและน่ากลัวตัดฉากกลับมาในปัจจุบันหลังคาเทราเล่ามาถึงจุดนี้ตำรวจติดตามก็จำข่าวข่าวหนึ่งขึ้นมาได้มันเป็นข่าวการพบโครงกระดูกจำนวนมากซึ่งสถานที่ที่พบก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของคาเทราตำรวจติดตามเลยสงสัยว่าศพพวกนั้นคือชาวบ้านที่ถูกสังหารหมู่ตัดฉากไปที่รีน่าเธอเป็นหัวหน้าทีมนิติวิทยาศาสตร์หลังเธอตรวจสอบโครงกระดูกอย่างละเอียดเธอก็ได้รู้ว่าโครงกระดูกทั้งหมดเป็นผู้ชายที่ถูกฆ่าตายด้วยของมีคมซึ่งเธอก็คิดว่ามันอาจเป็นการสังหารหมู่เธอเลยไปแจ้งให้ตำรวจสืบหาตัวคนร้ายแต่ท่าทีของตำรวจมันก็ทำให้เธอพอจะเดาได้ว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายอยู่แล้วและคนร้ายก็น่าจะเป็นผู้มีอำนาจซึ่งทางตำรวจก็พยายามกดดันให้รีนาสรุปสาเหตุการตายว่าเป็นการติดโรคระบาดตัดฉากกลับมาที่คาเทราก่อนที่จะได้ตอบคำถามว่าโครงกระดูกพวกนั้นเป็นใครเขาก็ถูกกลุ่มนักฆ่าตามมาเจอคนที่จ้างนักฆ่ากลุ่มนี้คือกาเลซึ่งเป็นคนวรรณะสูงของหมู่บ้านที่คาเทลาเคยไปชิงเลือดบูชายัญเขาต้องการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยการส่งนักฆ่ามาจัดการคาเทลาเพื่อให้เขาไม่สามารถมาชิงเลือดบูชายัญได้ซึ่งเมื่อนักฆ่ามาเห็นว่าเป้าหมายเป็นแค่นักโทษแก่ๆพวกเขาก็คิดว่าเป็นงานง่ายแต่นั่นก็เป็นความคิดที่ผิดมหันต์แม้คาเทราถูกใส่กุญแจมือแต่เขาก็ยังมีความอันตรายเขาใช้ปากงับคอศัตรู จากนั้นก็คาบดาบไล่ฟันไล่แทงแถมเขายังสู้ไปด้วยรับดาบไปด้วยเพียงเวลาไม่นานเขาก็สามารถจัดการนักฆ่าได้หมดซึ่งนั่นก็ทำให้ตำรวจติดตามทึ่งและทำให้เขาพอจะเดาคำตอบได้ว่าโครงกระดูกพวกนั้นคือใคร ตัดฉากกลับไปในอดีตหลังรู้ว่าประภาถูกบังคับแต่งงานคาเทราก็พาพี่เขยไปพูดคุยแต่ทางด้านประภาก็รู้ดีว่าถึงยังไงพ่อก็ไม่เปลี่ยนใจเธอเลยตัดสินใจทิ้งครอบครัวและทิ้งทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับคนที่รักแม้มันเป็นชีวิตที่ยากลำบากแต่เธอก็มีความสุขในทุกๆวันหลังคนวรรณะต่ำลุกขึ้นสู้พวกคนวรรณะสูงก็รวมตัวกันกดดันสส ให้ใช้อำนาจในการยกเลิกพรบปฏิรูปที่ดินเพื่อตอบแทนที่คนวรรณะสูงเป็นหัวคะแนนให้แต่ทางด้านสสบอกว่าเขาช่วยได้ยากเพราะรัฐบาลชุดนี้ไม่เห็นแก่เงินแถมยังให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของประชาชนแต่ถึงอย่างนั้นสสก็บอกว่ากฎหมายนี้มีช่องโหว่อยู่ที่ขั้นตอนการยืนยันตัวชาวนาโดยรัฐจะส่งคนลงพื้นที่ตรวจสอบว่าชาวนาที่อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทำกินทำนาอยู่ในที่ดินตรงนั้นจริงหรือเปล่าหรือก็คือหากชาวนาไม่มาทำนาของตัวเองพวกเขาก็จะไม่ได้รับการยืนยันดังนั้นสิ่งที่คนวรรณะสูงต้องทำคือการขัดขวางไม่ให้ชาวนาทำนาแต่เทวาก็รู้ดีว่าคาเทราไม่มีทางยอมเขาเลยวางแผนจัดฉากยัดข้อหาเพื่อทำให้คาเทราเข้าไปอยู่ในคุกซึ่งในตอนที่คาเทราไม่อยู่เทวาก็ได้ส่งคนมาคุกคามข่มขู่จนชาวบ้านไม่กล้าจับคล้าไถนาส่วนทางด้านประภาเธอพยายามหาทางช่วยคาเทราแต่หลังเธอพยายามทุกวิถีทางเธอก็ได้รู้ว่ากฎหมายจะให้ความเป็นธรรมกับแค่คนที่มีเงินมีอำนาจหลังจากนั้นเธอเลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแต่นอกจากพ่อจะปฏิเสธความช่วยเหลือแล้วเขาก็ยังแสดงความรังเกียจต่อลูกสาวแต่แล้วในวันหนึ่งชายใบ้ที่คาเทราเคยให้ความช่วยเหลือก็ได้เข้าไปสารภาพรับผิดแทนทั้งหมดซึ่งนั่นก็ทำให้คาเทราพ้นผิดและทำให้ชาวบ้านกล้าออกมาทำนาส่วนทางด้านประภาเธอช่วยประสานให้เจ้าหน้าที่รัฐมาดำเนินการยืนยันสิทธิ์ให้ชาวบ้านโดยหลังจากดำเนินการทุกอย่างเสร็จสิ้นคาเทรากับประภาก็วางแผนจะแต่งงานกันในวันที่ชาวบ้านจะได้รับโฉนดแต่เมื่อวันนั้นมาถึงในตอนที่คาเทราชักชวนให้ชาวบ้านคนหนึ่งมาร่วมงานเขาก็จับพิรุธชาวบ้านคนนั้นได้พอพี่เขยมาช่วยเค้นเอาความลับพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าเทวาจ้างนักฆ่ากลุ่มใหญ่มาลงมือในคืนแต่งงานซึ่งพี่เขยก็แนะนำให้คาเทราไปบอกชาวบ้านแล้วก็รวมตัวกันไปเอาเรื่องเทวะแต่คาเทราคิดว่ากว่าจะจัดการเทวะได้คงจะมีชาวบ้านหลายคนถูกฆ่าตายวิธีเดียวที่จะทำให้ชาวบ้านทุกคนปลอดภัยคือต้องชิงลงมือก่อนที่พวกมันจะออกจากรังโดยหลังจากนั้นคาเทลาก็ลุยเดี่ยวไปจัดการนักฆ่า แม้พวกมันมีกันมากถึง108 คน แต่คาเทราก็ไม่หวั่นกลัวเลยแม้แต่น้อย เขาลุยเข้าไปฟาดฟันโดยไม่ปราณี แม้จากนั้นเขาพลาดท่าถูกเล่นงาน แต่เขาก็ระเบิดพลังฮึดสู้ จนสามารถเอาชนะได้สำเร็จ แต่หลังกลับมาถึงหมู่บ้าน เขาก็ได้รู้ข่าวร้ายว่าประภาถูกฆ่าตาย ซึ่งความเศร้าและความโกรธแค้น ก็ทำให้เขาตัดสินใจบุกไปฆ่าเทวะถึงห้องนอน และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาติดคุกมาจนถึงปัจจุบัน หลังตำรวจติดตามได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาก็รู้สึกยกย่องในวีรกรรมที่กล้าหาญ และเขาก็ได้ให้สัญญาด้วยเกียรติตำรวจ ว่าเขาจะปกป้องคาเทราด้วยชีวิต และจะพาไปร่วมงานพิธีบูชายัญให้ได้ ในขณะเดียวกัน ตำรวจที่พยายามปกปิดความผิดให้คาเทรา ก็กำลังจะเผาทำลายหลักฐาน แต่เมื่อถูกรีน่าจับได้ เขาก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวของคาเทราให้ฟัง พร้อมทั้งบอกว่าความจริงแล้ว เขาคือหนึ่งในนักฆ่า108 คน โดยสาเหตุที่เขารอดชีวิตมาได้ เป็นเพราะในตอนนั้นเขายังเด็ก คาเทราเลยไว้ชีวิตเขา หลังจากนั้นเขาเลยกลับตัวกลับใจเป็นคนดี จนกลายมาเป็นตำรวจอย่างในทุกวันนี้ ซึ่งเมื่อเขารู้ว่าโครงกระดูกถูกขุดพบ เขาก็อยากจะตอบแทนคาเทรา ด้วยการช่วยปกปิดความผิด เพราะหากความจริงถูกเปิดเผย คาเทราอาจได้รับโทษประหาร โดยหลังจากที่รีน่าได้รู้ความจริง เธอก็ตัดสินใจสรุปสาเหตุการตาย ว่าเป็นการตายด้วยเหตุธรรมชาติ ตัดฉากกลับมาที่คาเทรา หลังเขากลับมาถึงหมู่บ้าน ทุกคนก็ได้เล่าให้เขาฟัง ถึงความยากลำบากและความทุกข์ที่พวกเขาต้องเผชิญในตอนที่คาเทราไม่อยู่ และนอกจากการถูกกดขี่แล้ว พวกเขาก็ยังถูกความแห้งแล้งเข้าซ้ำเติม พวกเขาเลยอยากให้คาเทราช่วย ด้วยการชิงเลือดบูชายัญมาให้หมู่บ้าน ซึ่งเมื่องานพิธีเริ่มขึ้น คาเทราก็ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน แต่ก่อนที่พิธีจะเริ่ม คาเทราก็อยากจะสะสางความแค้น กับคนร้ายตัวจริงที่ฆ่าประภา ซึ่งก็คือพี่ชายของเธอ โดยเขารู้ความจริงเรื่องนี้ จากชาวบ้านคนหนึ่งที่บังเอิญเห็นเหตุการณ์ ซึ่งเมื่อพี่ชายของประภารู้ตัวว่าถูกจับได้ เขาก็สารภาพความจริงต่อหน้าทุกคน พร้อมทั้งบอกเหตุจูงใจให้รู้ ว่าเขาฆ่าเพราะน้องสาวทำให้ครอบครัวเสียเกียรติ และทำให้ระบบวรรณะไร้ความศักดิ์สิทธิ์ โดยหลังจากนั้นคาเทราก็ลงมือฆ่าพี่ชายของประภา แล้วเขาก็บอกสอนชาวบ้าน ว่าคนตีดาบได้เป็นช่างตีดาบ คนปลูกข้าวได้เป็นชาวนา คนมีความรู้ได้เป็นนักปราชญ์ใครจะเป็นอะไรขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชาติตระกูล ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะเงินทอง การแบ่งคนตามสิ่งที่ทำนี่ต่างหากคือวรรณะที่แท้จริง ซึ่งเมื่อคนวรรณะสูงได้ฟังสิ่งที่คาเทราพูด พวกเขาก็เข้าใจและยอมรับว่าทุกคนมีความเป็นคนอย่างเท่าเทียม ที่ควรเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน สุดท้ายนี้ แอดขอ3คำให้กับคนที่คิดค้นระบบชนชั้นวรรณะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ